เบเบ้เบเบ้ มาม่าเบบีไทยหมวก
ว้าวเบบีใส่หมวกน่ารักจังเลยไหนแม่ดูดิ
มาม่าไทยเบบี
เบบีน่ารักจังเลยใส่หมวกด้วยใครเป็นคนใส่หมวกให้เบบีอะคะ
อุ้ย กอข้าวทาแก้มให้เบบี
หรอกอข้าวเอาอะไรทา ทำไมเบบีหน้าดำแล้ววะทำไมเบบีไม่ใช่แก้มแดงอะ ต้องเอาแก้มสี red หรือเปล่าสีอื่นดีกว่ามั้ง
อย่าเอาสีอื่น
นี่ไงสี orange ไง
สี orange
แก้มสี orange ได้ไหม
แก้มสี orange ได้
เบบีแก้มสี orange เลยนะ แล้วอ้อทำอะไรคะ
เอาเดี๋ยวถ่ายหมวก
อ้อทำอะไรคะ
เดี๋ยวถ่ายให้
พี่ใส่ให้
เลย
อ้ออยากใส่ด้วยไหมคะ
อ่ะถ่ายยิ้ม
ถ่ายยิ้มอ่ะถ่ายยิ้ม
เบบียิ้ม
เบบียิ้มหวานยัง ทาแก้มแล้วนะเบบียิ้มหวานนะ โอ้โหยิ้มหวานมากเลย
ทำไมแก้มของเบบีเป็นสีบลูแล้ว
ใครเป็นคนทำ
กอข้าว
หรอ